เนี่ยเนี่ยดูท่าเธอแบบโอ้โหได้อ่ะเดี๋ยวฟังมือเบส เฮ้ยมือเบสเอฟเฟกต์เพียบอ่ะไม่กลัวกล้องเลย มีความพิเศษอยู่อันหนึ่งที่ที่ที่เมื่อกี้คุยกับพี่นิกอ่ะโครงการเนี้ยวงจะเก่งไม่เก่งอะไรไม่รู้แต่พี่ยังไม่เจอนักร้องแย่ๆเลยถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีคุณภาพในเรื่องการร้องอ่ะหมายถึงว่านำไปทำงานจริงจังได้หมดเลย น้องๆครับพี่ได้ดูคลิปไปแล้วนะครับก็จะบอกว่าน่าตื่นเต้นมากนะครับมีวงเท่ๆเก่งๆอยู่เต็มเลยมีส่งมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกทีอ่ะพี่เคยเล็งวันนี้ไว้ปรากฏว่าพี่ก็ต้องเปลี่ยนชื่อเอาวงนี้เข้ามาวงไหนน่าจะได้ถูกคัดเลือกนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆทุกๆคนที่ส่งคลิปเข้ามาหรือว่ากองเชียร์ทั้งหลายนะครับสิบห้าพคนี้นะครับไปรอลุ้นพร้อมกันว่าสามสิบวงไหนจะได้เข้ารอบต่อไปครับ